อ่ะมันไม่ได้อ่ามาแล้ว step ที่สี่มาแล้วครับห้าดาวมาครับ step รองสุดท้ายแล้วก็เป็น step การันตีนะครับสำหรับ step นี้ อ่ะทำไปเล่นไปนะทำไปเล่นไปนะ เอาละครับทุกคนในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่เราจะได้มาเปิดกาชานะครับซึ่งเป็นกาชานิยายนะ Spirit Are Forever with You นะครับ Untold Stories หนึ่งนะครับอย่างที่ผมได้สัญญากันไว้นะว่าผมจะมาเปิดแน่นอนนะครับสำหรับตู้นี้ก็ โอเคก่อนอื่นนะครับขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KINSHARA อีกครั้งนะครับวันนี้นะฮะเราจะมาโชว์เกลือนะครับจะเกลือหรือเปล่าไม่รู้นะสำหรับกาชานี้นะครับหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
ที่สองนะครับ ที่สองก็น่าจะเกลือนะดูสองเอ้ยทำเป็นเล่นไปนะฮะ จะเกลืออีกไหมเกลืออีกแน่เลยนะครับอุ้ยไม่เกลือนะฮะโอเค โอเค อ่าน่าจะซ้ำหรือเปล่านะตัวนี้เอ๊ะโอ้ย <laughs> ออกเถอะ Full power from now ใครอะ
นะครับนะโอเค สำหรับตู้นี้นะครับเรามาทวนกันอีกทีแล้วกันนะว่าตู้นี้เนี่ยมีความเสี่ยงอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตู้นี้นะคือตู้นี้เนี่ยผมจะบอกได้เลยว่าตัวหลังตู้กับตัวหน้าตู้เนี่ยดีเกือบหมดนะครับต่อให้บางตัวมันจะใช้ประโยชน์ได้ไม่เยอะมากก็เถอะนะอย่างเช่นเคนปาจิเนี่ย gameplay มันไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าเป็นตัวดอกน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคก็ถือว่าเป็นตู้ที่ตัวละครเนี่ยค่อนข้างจะใช้ประโยชน์ได้ดีเกือบหมดทุกตัวเลยนะโอเคต่อมาคือทางด้านของ rate การออกนะครับ rate การออกก็แน่นอนครับว่าตู้นี้มีนอก rate นะครับก่อนเปิดเนี่ยก็ต้องทำใจไว้ก่อนเลยว่าอาจจะได้ตัวนอก rate นะครับ นะแล้วก็จะการันตีใน step ที่หกนะครับแล้วก็เป็นการ step เดียวที่การันตีนะนะครับแล้วก็ step การันตีเนี่ยจะมีนอก rate หลุดมา หนึ่งจุดห้า ด้วยนะครับก็ ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้นะครับโอเค ก่อนที่เราจะเปิดเนี่ยนะครับผมขออนุญาตคำนวณก่อนนะว่าว่าเจ็ด step นี้มันเท่าไหร่วะ อ่า เจ็ด step นะครับเจ็ด step นะ ทั้งหมดเนี่ยนะครับขออนุญาตคิดเลขแป๊บนึงนะครับ
ร้อยห้าสิบบวกสองร้อยบวกสองร้อยห้าสิบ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 สองร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าร้อยหนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เพชรนะครับทั้งหมดนะโอเคตอนนี้เรามีทั้งหมด สามพัน เพชรนะครับก็ผมฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะก็หวังว่าจะได้ตัวหน้าตู้นะครับซึ่งตัวหน้าตู้เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้ดีทุกตัวเลยนะนะครับโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะ เราไปเริ่มที่ step แรกกันเลยนะครับ step แรกนะครับสำหรับกาชานี้ Spirit Are Forever with You Untold Stories หนึ่ง พร้อมแล้วนะครับทุกคน step แรกฟรีไปกันเลยครับห้า สี่ สาม สอง ไป อ่า <laughs> ส่งไม่ค่อยดีเลยนะครับ ส่งไม่ค่อยดีเลย นะ step แรกก็เกลือนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราไปต่อที่ step ที่สองเลยนะ ห้า สี่ สาม สอง ไป step ที่สอง ร้อยห้าสิบเพชรนะครับ จะเกลือหรือเปล่า ผีเสื้อมาสองตัวนะ อาจจะเกลือนะครับ ถ้าแบบนี้นะ เรียบร้อยครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เรายัง มีให้กดอีกทั้งหมดอีกสี่ step ด้วยกันนะครับ เรามาที่ต่อที่ step ที่สามเลยนะ step ที่สามนะครับ โอกาสห้าดาวออก หกเปอร์เซ็นต์ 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 มา มาหน่อยเหอะ อ๋อ ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอ ยังนะครับ อ๋อ ไม่ได้เกลือแบบนี้มา มาสักพักแล้วนะ โอเค step ที่สี่ต่อเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ อ่า step ที่สี่นะครับ ไป อ่ะมันไม่ได้อ่ามาแล้ว step ที่สี่มาแล้วครับห้าดาวตัวในตู้ไหมลุ้นกันนะครับ Do things my way โอเคครับชุนซุย โอเคชุนซุยนะครับ ชุนซุยถือว่าโอเคนะครับเป็นตัวดอกน้ำหอมนะถึงแม้ว่าผมจะมีคิสึเกะแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าชุนซุยก็โอเคนะ โอเค ตัวเดียวหรือเปล่า <laughs> น่าจะตัวเดียวนะครับ อาอาจจะตัวเดียวนะแบบนี้นะครับ โอเคชุนซุยนะครับ ได้ชุนซุยมานะฮะ โอเค โอเคตัวหน้าตู้ตัวแรกเรามาแล้วนะครับคือทางด้านของเคียวราคุชุนซุยนะครับ โอเคถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่ผมคิดว่าเป็นตัวที่ gameplay มันค่อนข้างจะแย่สุดในตู้ก็เถอะนะแต่ก็ เป็นตัวดอกน้ำหอมนะครับใช่ไหมใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่นะครับ นะครับโอเค ไปต่อกันเลยนะฮะชุนซุยแล้วเราก็ยังไม่หยุดนะครับมาที่ step ที่ห้าครับ เป็น step ที่ห้านะโอกาสห้าดาวออกเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ มาไหมครับ step นี้ ผีเสื้อสองตัวนะครับโอเคน่าจะเกลือนะ โอเคเกลือนะครับข้ามเลย นะโอเค step ที่หกนะครับน่าจะ step การันตีนะครับ step นี้นะครับขอเป็นปู่ยามะไม่ก็จูชิโร่เถอะอยากได้จูชิโร่มากเลยนะนะครับมาอุคิทเกะอุคิทเกะออกมาเถอะนะ มาครับ step รองสุดท้ายแล้วก็เป็น step การันตีนะครับสำหรับ step นี้ดูกันนะครับว่าจะได้ห้าดาวสองตัวไหม อ่า โอ้ โอ้ อ่า โอ้ทุกคนครับ โอ้นี่มาอะไรกันเนี่ย เห็นไหมครับว่าฟ้ามีตานะครับคือฟ้ามีตาครับ เขารู้ว่าผมเกลือมาสองตู้เนี่ย ตู้นี้มันต้องไม่เกลือสิใช่ไหมมาแล้วนะครับชูชิโร่นะครับเป็นตัวโอ้ โอ้เป็นตัวที่ผมอยากได้ที่สุดในตู้นี้นะครับสำหรับชูชิโร่แล้วก็มาแล้วนะครับ ผมฟาร์มของรอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยจูชิโร่ผมจะใส่ของให้คุณแบบเท่ๆจัดเต็มเก่งแน่นอนนะครับ โอเค อ๋อ ปิดตู้ครับ <laughs> ปิดตู้ได้เลยแบบนี้นะ อ๋อเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยตู้นี้ได้มาสองตัวแล้วก็เป็นตัวหน้าตู้สองตัวเลยนะครับ โอ้เป็นจูชิโร่กับชุนซุยนะครับ step ที่เจ็ดเนี่ยเป็นปู่ยามะเลยไหมให้ครบไปเลยนะ ให้ครบไปเลยสามตัวหน้าตู้ให้ครบไปเลย อ่ะทำไปเล่นไปนะทำไปเล่นไปนะ ไม่น่าใช่ปู่ อ้าวก็ โคกะไอ้โคกะนี่ผมมียังวะ ผมไม่แน่ใจนะโอเคโอเคถือว่ายังโอเคนะครับตู้นี้อุ้ย เฮ้ย อ้า โอ้ โอ้ ตู้นี้นี่มันตู้คอนเทนต์ชัดๆนะครับ โอ้ ตู้คอนเทนต์ step ที่เจ็ดเนี่ยเป็นปู่ยามะเลยไหมให้ครบไปเลยนะอ๋อเจ็ด step นะครับได้ตัวหน้าตู้ครบทุกตัวเลยนะครับ อ๋อโคตรที่จะเป็นตู้คอนเทนต์เลยผมบอกเลยตู้นี้โอ้ ดวงผม หมดไปกับตู้นี้เรียบร้อยนะครับได้ตัวห้าดาวมา ตัวหน้าตู้ ครบทุกตัวนะครับ โอ้โห โอ้ตอนนี้มือสั่นหมดแล้ว <laughs> โอเคโอเค โอเค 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 <laughs> โอเคครับ ก็ อ๋อ <laughs> ผมตื่นเต้นมากเลยโอเคเราไปดูตัวที่เราเปิดได้ก่อนนะครับว่าสามตัวนี้เนี่ย <laughs> ก็เป็นสามตัวหน้าตู้นะนะครับที่ผมเปิดได้มานะแล้วก็มีทางด้านของโคกะตรงนี้นะครับเป็นตัวแจมมาแล้วกันนะเป็นตัวนอกเรทแจมมานะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมเปิดได้ตัวหน้าตู้ครบทั้งหมดสามตัวเลยนะ โอ้ ที่ผมต้องทำคลิปรีวิวทั้งสามตัวเลยแล้วเนี่ยผมไม่เคยเปิดได้ตัวหน้าตู้ครบสามตัวในครั้งเดียวเลยนะครับคือแบบว่าหมายถึงว่าในครั้งที่ตู้ใหม่ออกมาเนี่ยผมไม่เคยเปิดได้ตัวหน้าตู้ครบทุกตัวเลยนะนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมทำได้ โอ้ ผมว่าดวงผมหมดไปกับตู้นี้แหละ ตู้นั้นอาจจะไม่เปิดนะครับ <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดกาชาตอนแรกกะว่าจะมาโชว์เกลือนะ กลายเป็นว่าเฮ้ยไม่เกลือว่ะทุกคนครั้งนี้ไม่เกลือว่ะโอเคช่วงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะไปไหนมาไหนก็ต้องระวังระวังนะครับฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือให้เรียบร้อยนะก่อนจะออกจากบ้านนะครับหลังเข้าบ้านก็ต้องฉีดด้วยนะครับถือว่าเป็นการดูแลตัวเองนะครับให้ห่างไกลจากช่วงที่ทุกอย่างมันค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับถ้าเกิดว่าใครที่เครียดจากกับสถานการณ์บ้านเมืองนะครับก็มาดูคลิปผมได้นะอาจจะช่วยคลายเครียดก็ได้นะครับ หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้นะครับสำหรับการฝ่าฟันวิกฤตในครั้งนี้นะโอเควันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ